สมองของเราสร้างขึ้นมาจากเซลล์ที่มีชื่อว่านิวรอนและเกลียจำนวนหลายแสนล้านเซลล์ โดยแต่ละเซลล์จะเชื่อมต่อกับเซลล์อื่นๆ เป็นเครือข่ายที่มีความซับซ้อนจนน่าตกใจ และในเนื้อเยื่อของสมองมีจุดเชื่อมต่อจำนวนมาก ราวกับดวงดาวในทางช้างเผือก และการทำความเข้าใจเกี่ยวกับสมองจะสามารถช่วยให้เราควบคุมมันได้บ้าง อย่างน้อยก็ในบางช่วงเวลา แทนที่จะปล่อยให้สมองควบคุมตัวเราเสียเฉยๆ การรู้เท่าทันสมองจะช่วยให้เราสามารถควบคุมเครื่องมืออันทรงพลังได้อย่างไม่น่าเชื่อ ซึ่งจะช่วยนำทางเราไปสู่เส้นทางใหม่ที่มีจุดโฟกัส จุดมุ่งหมาย และแม้แต่ความสุข สมองยังคอยปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงแพทเทิร์นของตัวเองอย่างไม่จบสิ้นเพื่อทำให้คุณเป็นตัวคุณได้ สมองยังช่วยควบคุมการทำงานพื้นฐานของร่างกายเรา ตั้งแต่การหายใจ การเต้นของหัวใจ ระบบย่อยอาหาร ทั้งควบคุมวงจรการนอน ความหิว ฮอร์โมน และการเจริญเติบโต สมองช่วยประมวลผลความจำ ความรู้สึก สมองเป็นตัวกำหนดว่าเราจะรับรู้และจะใช้ชีวิตอย่างไรในโลกนี้ สมองของเรานั้นมีความซับซ้อนจนหาคำอธิบายได้ยาก หรือแม้แต่ว่าเราจะทำงานร่วมกับสมองได้อย่างไร อย่างไรเสีย สมองเราก็เป็นเครื่องมือประมวลผลและทำนายผลที่ทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน เพื่อดูแลให้คุณอยู่รอดปลอดภัยต่อไป สมองจะคอยเปลี่ยนแปลงตัวเองโดยรับข้อมูลจากโลกรอบๆตัว แล้วนำข้อมูลใหม่นั้นไปเชื่อมโยงกับข้อมูลจำนวนมหาศาลที่จัดเก็บไว้ซึ่งสั่งสมมาจากประสบการณ์ชีวิตทั้งชีวิตของเรา เวลาที่มีข้อมูลใหม่เข้ามา สมองจะวิ่งกลับไปใช้เส้นทางเดิม หรือแผนที่เดิมที่ไว้ใจได้ เพื่อหาแนวทางการตอบสนองต่อข้อมูลนั้น และถ้าเราปล่อยให้สมองทำงานด้วยตัวของมันเองนั้น มันมักจะยึดติดอยู่กับเส้นทางเดิมๆเหล่านั้นอย่างไม่เปลี่ยนแปลง แม้เส้นทางที่ว่าจะไม่นำพาเราไปในเส้นทางที่น่าปรารถนาก็ตาม ลักษณะการทำงานของสมองดังกล่าวทำให้การเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องยาก ราวกับสมองจะพูดว่า ตราบใดที่วิธีเดิมใช้ได้ผล ก็ใช้วิธีเดิมต่อไปเถอะ ถ้าวิธีใหม่ๆก็จะมีความเสี่ยง อย่าเปลี่ยนแปลงเลยดีกว่า คำว่าใช้ได้ผลมีความหมายที่เรียบง่ายมากสำหรับสมอง ถ้าคุณยังยืนอยู่ตรงจุดนี้ได้ ก็แปลว่าคุณยังอยู่รอดปลอดภัยดี นั่นแปลว่าสิ่งที่คุณเคยทำมาก่อนในอดีตก็ต้องใช้ได้ผล ทั้งนี้ไม่ว่าการตัดสินใจ วิธีคิด หรือการกระทำในอดีตจะทำให้คุณมีความสุขเพียงใดก็ตาม สำหรับสมองแล้วนั้นถือเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ได้ผลเป็นอย่างดี และในหลาย ๆ ครั้งคุณเองก็มีอำนาจที่จะตัดสินใจได้ว่าจะให้สมองใช้เส้นทางไหน หรือแม้แต่กำหนดให้สมองบุกเบิกเส้นทางใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางเดิมที่สมองคุ้นเคยและชอบใช้ หรือเส้นทางใหม่ที่คุณเป็นคนเลือก ยิ่งไปกว่านั้น เวลาที่คุณเลือกเส้นทางใหม่ และเปลี่ยนแปลงจากการตัดสินใจโดยอัตโนมัติ มาเป็นการตัดสินใจโดยจงใจ สมองของคุณจะคอยเปลี่ยนแปลงเส้นทางการทำงานอยู่ตลอดเวลา เมื่อเวลาผ่านไป เส้นทางเหล่านั้นจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ที่สมองคุณติดป้ายไว้ว่าเส้นทางที่ใช้ได้ผล ซึ่งจะช่วยให้กระบวนการทำงานของสมองที่ก่อนหน้านี้เป็นเรื่องใหม่ กลายเป็นเรื่องง่าย หรือแม้เป็นกระทั่งกิจวัตรประจำวัน ช่ององศาทางความคิด สวัสดีครับ